ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้กล่าวถึงว่าอยู่ดีกว่าตาย คือตายด้วยอัตวินิบาตกรรมฆ่าตัวเอง หรือการฆาตกรรมฆ่าผู้อื่น โดยปรารภระลึกถึงเพลง ระลึกถึงสังคม และหันไปสู่เพลงเมื่ออายุ 12-13 ว่าฆ่าก็ตายไม่ฆ่าก็ตาย สัตว์ทั้งหลายไม่อยู่ค้ำฟ้า ฆ่าสัตว์มันบาปที่สุด เช่นฆ่ามนุษย์เหมือนปูเหมือนปลา ไข้ต้องการหมอ โรคที่รอยา อยู่ในดงในป่า ใครไม่ฆ่าเขาก็ต้องตาย คนเรามันก็ต้องตายนะ จะอยู่ในกรุงในดงในป่า ถึงเราไม่ฆ่าเขาต้องตาย ตามกฎเกณฑ์กฎกรรม ใครเลือดมากบริจาคกาชาด อย่าเก่งกาจอวดกล้าท้าทาย ไปเที่ยวยืนแอคให้เพื่อเสียบอก โลหิตมันตกเห็นและเสียดาย ตัวคุณก็ต้องตายเสียดายกำลังของชาติ เพื่อญาติญาติก็จะน้ำตานอง ก็หมายความว่าเด็กๆวัยรุ่นนักเลงโตจิกโกประจำซอย เอาเลือดที่คุณจะไปเกิดเรื่องกันเนี่ยหกกลางถนนเนี่ยหรือ ขับมอเตอร์ไซค์ซิ่งอะไรต่ออะไรเนี่ย เสียดายเลือดบ้างไหม ท่านแน่จริงนะท่านนะ แน่จริงนู่นไปบริจาคโลหิต รักษาเลือดให้ดีจะได้ไปช่วยชีวิตคนอื่น และคนที่ตีรันฟันแทงกันยิงกัน ทะเลาะวิวาทกันพอเสียเลือดก็ต้องไปเอาเลือดคนดีๆมาใช้ มันคุ้มกันไหม แล้วมีชีวิตต่อไปโดยความพิกลพิการโดยต้องคดี นะฮะโดยต้องคดี ถามว่าเลือดของคนที่บริจาคเนี่ย ไม่เสียดายบ้างเหรอ เขาอุตส่าห์เสียสละ เพื่อเอาชีวิตเลวๆกาแก่น ทำตัวใหญ่โต ไม่คุ้มประโยชน์เก็บเลือดดีๆเอาไว้ บอกสภากาชาดออกกฎ ถ้าพวกแข่งซิ่ง ยิงฟันนักเลงโตจิกโก กากันนะฮะ ให้ถุงเดียว แล้วไปถามญาติเสียจะเอาไอ้คนนี้ไว้ไหม ถ้าเอาไว้ญาติต้องไปหาเลือดมาบริจาคกันเอง เก็บเลือดดีๆไว้ให้คนดีเขาใช้เขาจะได้ดำรงชีวิตต่อไปเพราะเลือดบางกรุ๊ปนี้ เป็นเลือดที่หายาก อย่าเอาเลือดดีๆไปให้คนชั่วนะ เสียดายจริงๆเพราะฉะนั้น ถ้าอยากจะทำบุญกุศลนะฮะ ไปยิงไปแทงใครเขานะฮะ ไปบริจาคกาชาดนะ และกาชาดก็จะมีเลือดนะ ของเราเนี่ยเอาไปให้คนอื่นเขาเป็นการช่วยชีวิตเขาต่อไป